อ่ะโอเคนะครับ เมื่อกี้เป็นการเปรียบเทียบผลระหว่าง lab นะฮะสำหรับห้อง อ่า lab ทดสอบนะครับ แล้วถ้าเป็น lab สอบเทียบนะครับนะไหนๆเราก็เรียนเรื่องของ ไอ้ validate แล้วนะครับ เรื่องของการเปรียบเทียบผลแล้วนะครับ ก็เรียนทั้ง lab ทดสอบและ lab lab สอบเทียบไปเลยนะครับนะเผื่ออนาคตอาจจะต้องใช้นะครับเผื่ออนาคตอาจต้องใช้เนาะ การเปรียบเทียบผลระหว่าง lab สอบเทียบนะครับ เราเรียกว่าการประเมิน En ratio นะครับ การประเมิน En ratio นะเป็นการประเมินผลการวัดนะโดยการใช้แบบจำลองทางสถิตินะครับนะที่ทางองค์กร ไอ อี ซี นะเป็นผู้กำหนดมานะครับนะซึ่งนะครับวิธีการประเมินตัวนี้นะครับ เป็นวิธีการที่ใช้กันโดยทั่วไปนะครับนะ เป็นการคำนวณค่าสัดส่วน En นะฮะ ซึ่งสมการนะครับก็ตามรูปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์อธิบายสมการก่อนนะครับ สูตรมาเนาะ นะโดย criteria ครับ criteria นะครับ En นะครับต้องไม่เกินหนึ่งนะครับนะอ่ามันจะมี x lab u lab x ref u ref นะครับ อ่าดูนี่นะดู <coughs> อ่าจะมีสองค่าครับ ก็คือเป็นค่าของ lab ที่เราเทียบเคียงนะครับนะครับ แล้วก็นะครับ เป็นค่าของ lab เราเองนะครับเห็นนะ X lab นะครับ X lab ผลการวัดของห้อง lab ที่เข้าร่วมเปรียบเทียบผลการวัดนะครับนะส่วน U lab ครับเป็น U ตัวนี้มาจากคำว่า uncertainty หรือค่าความไม่แน่นอนนะครับ ค่าความไม่แน่นอนของผลการวัดของห้อง lab ที่เข้าร่วมเปรียบเทียบผลนะครับ ก็คือเป็นผลการวัดนะครับ กับผลของการคำนวณ uncertainty นะครับ ค่าความไม่แน่นอนนะเอามาเปรียบเทียบกับ x ref กับ u ref นะครับ reference เนาะ x ref ก็ x reference นะครับ ค่าอ้างอิงนะฮะของการเปรียบเทียบผลการวัดก็คือของ lab เรานั่นเองนะครับ ซึ่ง lab เราก็จะมีผลการวัดกับผลการคำนวณ uncertainty เหมือนกันนะครับ นะ นะสูตรก็คือ x lab ลบออกจาก x ref นะครับนะผลการวัดของ lab ที่เราเทียบเคียง ลบผลการวัดของ lab เรานะครับ หารด้วยนะครับ square root นะหารด้วย uncertainty รวมนะฮะการรวม uncer ของ lab เทียบเคียงกับ lab ของเราครับ เป็นการรวมกันนะฮะ ตรงนี้นะเราเรียกว่าเป็นการรวมกันแบบ root sum square นะครับ root sum square เป็นการรวม อาร์ เอส เอส แล้วกันเนาะ root sum square นะครับ เป็นการรวมกันในเชิงของหลักสถิตินะครับ อ่าอันนี้สูตรนี้ไม่ยากครับไม่ยากนะครับ ขอให้เรามีผลการวัดของเรา ผลการสอบเทียบของเรากับ uncertainty ของเรา กับผลการสอบเทียบของ lab ที่เราเทียบเคียงกับ uncert นะครับ ก็เหมือนกันฮะเหมือนกับเราส่งเครื่องมือนะฮะ เราส่งเครื่องมือของเราเนี่ยไป ว่าจ้าง lab ภายนอกทำการสอบเทียบให้ เรานำผลการสอบเทียบกับ uncert ที่ได้นะของ lab ภายนอกนะมาเทียบกับผลการสอบเทียบของเราเอง ซึ่งความหมายคือเครื่องมือตัวเนี้ย เราสอบเทียบเองด้วยคำนวณ uncert เองด้วย และส่งให้แลบข้างนอกไปทำการสอบเทียบนะซึ่งแลบข้างนอกก็จะรายงานผลการสอบเทียบ มากับค่า uncertainty นะครับในรายงานผลการสอบเทียบนะครับแล้วก็เป็นการว่าจ้างก็ได้นะครับ นะอ่ะนะครับ ไหนลองคำนวณให้อาจารย์หน่อยครับว่าจากนะตัวอย่างนี้เนาะ en เท่ากับนะครับ x lab ด้วย x lib ด้วย u lab บวก u lib นะครับ ยกกำลังสองเนาะ square root นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อยนะครับ จุดห้า ลบด้วยเก้าสิบเก้าจุดเก้านะครับ อันนี้แลบที่เราเทียบเคียงเนาะแลบที่เทียบเคียงนะครับ อันนี้เรา โอ้เป็นไงนะครับ แล้วก็หารด้วยนะครับ uncert อยู่นี่นะ อันนี้คือค่า ที่นะครับ หารด้วยนะครับ ศูนย์จุดห้าสอง ยกกำลังสองตัวที ศูนย์จุดห้าหก ยกกำลังสองนะฮะ บวกด้วย ศูนย์จุดห้าแปด สองนะครับ square root นะครับ อ่าไหนลองคำนวณหน่อยครับว่าได้เท่าไหร่นะครับเป็นอะไรหน้าจอติดติดดับดับนะฮะ อ่าไหนลองคำนวณหน่อยครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ เกณฑ์คือนะฮะ en ต้องน้อยกว่าหนึ่งนะครับ อ่ะไหนลองคำนวณเล่นเล่นเล่นดูครับได้เท่าไหร่ อ่า หนึ่งร้อยจุดห้าลบด้วยเก้าสิบเก้า จุดเก้านะครับ เท่ากับ ศูนย์จุด หกนะครับ หารด้วย อ่า square root เท่าไหร่เอ่ย นะครับ อ่าคุณสอภาครับรบกวน แจกแจงตัวเลขด้านล่างกันหน่อยครับว่าได้เท่าไหร่
ค่ะ
ศูนย์จุดห้าสอง ยกกำลังสองบวกด้วย ศูนย์จุดห้าแปด ยกกำลังสองถอดรูทได้เท่ากับ ศูนย์จุดแปดศูนย์หก นะครับ ศูนย์จุดแปดศูนย์หก นะครับ ก็ได้เท่ากับนะ ศูนย์จุดหก หารด้วย ศูนย์จุดแปดศูนย์หก นะครับ ได้ ศูนย์จุดเจ็ดสี่สี่ นะครับอ่าถูกต้องครับอ่าถูกต้องนะครับ นั้นเกณฑ์ดังนั้นนะฮะ จาก ผลจากค่า En ratio ที่ได้ครับผ่านหรือไม่ผ่านครับ ผ่านเนาะ เกณฑ์คือต้องไม่เกินหนึ่งนะครับ อันนี้ใช้ สำหรับ แลบสอบเทียบนะครับ นำผลการสอบเทียบที่ได้นะครับกับค่า answer ที่ได้นะครับ มาเปรียบเทียบกันเนาะโดยใช้ผลการสอบเทียบนะครับของแลบที่หนึ่งลบออกจากแลบที่สองนะครับ หารด้วยผลรวมของ uncertainty ทั้งสองแลบนะซึ่งจะต้องรวมกันในเชิงของสถิติก็คือรวมกันในเชิงในเทอมของ root sum square นะครับ เอา answer ยกกำลังสองนะครับ บวกกันนะครับของทั้งสองตัวแล้วก็ถอด root นะครับ โอเคนะครับนี่คือการเปรียบเทียบผลระหว่างแลบนะครับของงานสอบเทียบนะครับนะซึ่งอาจารย์ ซึ่งนะครับ อาจารย์จะบอกว่าในส่วนของการทำ validate นะครับในส่วนของการทำ validate เนาะ แลบสอบเทียบจะทำได้ง่ายกว่าแลบทดสอบนะครับ เพราะแลบสอบเทียบโดยส่วนใหญ่นะเขาจะใช้ เรื่องของไอการทำ validate โดยการเปรียบเทียบผลระหว่างแลบต่อแลบนี่นะครับ นะเพราะว่าเครื่องมือที่สอบเทียบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสามารถที่จะหาแลบอื่นเทียบเคียงได้ หรืออย่างน้อยครับไปเทียบกับทางสถาบันมาตรวิทยานะครับสถาบันมาตรวิทยาก็เป็นสถาบันที่ให้การ รองรับในเรื่องของการสอบเทียบเครื่องมือนะที่สูงที่สุดของประเทศไทย ซึ่งสถาบันมาตรก็จะสอบเทียบได้เกือบทั้งหมดนะครับนะหรือบางทีก็อาจจะไปที่สสทก็ได้นะซึ่งสสทก็สามารถที่จะสอบเทียบเครื่องมือได้เยอะมากนะครับ แล้วก็เกือบทุกเกือบทุกประเภทของเครื่องมือก็จะอยู่ในขอบข่ายของ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะครับ ดังนั้นวิธีการนี้แลบสอบเทียบจะใช้กันเยอะที่สุด แล้วก็แลบสอบเทียบก็มักจะใช้วิธีการเดียวนะเมื่อไหร่ที่มีการทำ validate ในเรื่องของเครื่องมือนะครับนะในเรื่องของเครื่องมือสอบเทียบแล้วในเรื่องในเรื่องของแลบสอบเทียบนะครับ แลบสอบเทียบก็จะใช้การเปรียบเทียบผลนะก็ใช้สูตรตัวนี้แหละ นะก็จะใช้สูตร สูตรการหา En ratio นี่แหละครับ และสิ่งที่ยากที่สุดของแลบสอบเทียบคืออะไรครับ การหาค่าความไม่แน่นอน uncertainty นะครับนะ ค่าตรงนี้ตรงนี้ แลบสอบเทียบต้องหา uncertainty ให้มันสอดคล้องกับ method ที่เขาใช้นะครับนะความหมายคือ method การคำนวณ uncer นะที่ lab สอบเทียบใช้เนี่ยใน method ก็จะบอกนะครับว่า ปัจจัย uncer แหล่ง uncer เนาะแหล่ง uncer type A type B มาจากไหนนะ type A ก็มาจากการวัดซ้ำมาจากการสอบเทียบซ้ำส่วน type B ก็มาจากหลาย ๆ แหล่งนะครับเนาะซึ่งใน method ก็จะระบุเลยครับว่าถ้าเป็นการสอบเทียบทางด้าน dimension นะแหล่ง uncer type B นะมีทั้งหมดกี่แหล่งนะสมมติมีทั้งหมด สิบ แหล่งนะครับ สิบ แหล่ง uncer type B นะคุณต้องหาให้ครบทั้ง สิบ แหล่งนะครับนะนะความยากของแลบสอบเทียบก็จะเป็นเรื่องของ uncer นี่แหละ ส่วนความยากของแลบทดสอบนะครับ ก็เป็นเรื่องของการ validate นี่แหละนะครับที่เราเรียนนี่แหละ เพราะแลบทดสอบมันมีวิธีการ validate ให้เลือกหลายวิธีนะครับ แต่แลบสอบเทียบหลักๆก็ใช้การเปรียบเทียบผลอย่างนี้ทีเดียวจบเลยนะ ยิ่งถ้าได้ค่านะครับตามนี้เนาะจบเลยครับทีเดียวนะครับ อาจจะเปรียบเทียบหนึ่งแลบก็ได้สองแลบก็ได้สามแลบก็ได้นะครับนะเงื่อนไขก็บอกอยู่แล้วครับว่าให้เปรียบเทียบไม่น้อยกว่าสองแลบนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเทียบแค่สองแลบเท่านั้นนะครับอ่าโอเคนะครับ นี่คือการเปรียบเทียบผลนะฮะระหว่าง lab ต่อ lab Inter Laboratory Comparison นะครับ ทั้งในเรื่องของ lab ทดสอบที่ใช้ Z score และ lab สอบเทียบที่ใช้ En ratio นะครับ